ข้าวเหนียวพันธุ์กข18ข้าวสุกหอมนุ่มผลผลิตเทียบเท่ากข6สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอଦାผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารู้จักกับพันธุ์ข้าวเหนียวอีก พันธุ์หนึ่งนะครับถือว่าเป็นพันธุ์ดีสำหรับกข18นะครับ ซึ่งกข18หรือ RD 18เป็นข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งคู่ผสม ระหว่างกข6กับข้าวเจ้าหอมนิลนะครับซึ่งข้าวหอมสองสายพันธุ์นี้นะครับความสายพันธุ์ระหว่างข้าวเหนียวและข้าวเจ้าผสมสายพันธุ์นะครับความสายพันธุ์จึงได้ออกมาเป็นกข18ข้าวหอมนุ่มนะครับ ซึ่ง ความสูงประมาณ158เซนติเมตรไวต่อช่วงแสงนะครับ ต้นค่อนข้างแข็งใบสีเขียวปลายใบอยู่ ในแนวนอนใบค่อนข้างแก่เร็ว ใบธงยาว 35.1 เซนติเมตรกว้าง 1.45 เซนติเมตร มุมใบธงตั้งตรง รวงยาว 26.2 เซนติเมตรลักษณะรวงแน่นปานกลาง คอรวงยาวจำนวนเมล็ดดีต่อรวง197เมล็ด ข้าว เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา 10.1 คูณ 2.9 คูณ 2.9 มิลลิเมตรเมล็ดข้าวกล้อง ยาวคูณกว้างคูณหนา 10.3 คูณ 2.6 คูณ 1.9 เซนติเมตร ปริมาณอะมิโลส 43.9% อุณหภูมิแป้งสุกต่ำเมื่อนึ่งสุกมีกลิ่นหอมเนื้อสัมผัสค่อนข้างนุ่มสำหรับข้าวเหนียวกข18นะครับ ซึ่ง ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ย609 กิโลกรัมต่อไร่ซึ่งไม่แตกต่างจากพันธุ์กข6เลยทีเดียวนะครับสำหรับ ข้าวกข18ต้านทานต่อโรคไหม้ในระยะกล้าในพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนนะครับ คุณภาพเมล็ดทางกายภาพ การสีดีคุณภาพการหุงต้มรับประทานดีใกล้เคียงกับพันธุ์กข6เป็นที่ยอมรับของ เกษตรกรนะครับสำหรับข้าวกข18สำหรับพื้นที่ที่แนะนำในการปลูกเป็นพื้นที่น้ำฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนบนที่มีการระบาดของโรคไหม้นะครับ ซึ่งกข18นั้นมีคุณสมบัติเด่นคือต้านทานโรคไหม้นั่นเองนะครับสำหรับกข18ที่แนะนำให้ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ดีอีกพันธุ์หนึ่งที่มีความหอมนุ่ม อีกพันธุ์นะครับ ไม่แตกต่างจากข้าวกข6เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งได้จากการผสมความสายพันธุ์ระหว่างข้าวกข6และข้าวเจ้าหอมนิลซึ่งเป็นข้าวหอมทั้งสองชนิดนะครับ ซึ่งข้าวหอมนิลก็หอมนะครับ นุ่มกข6ก็หอมนุ่มนะครับ เมื่อนำมาผสมความสายพันธุ์จึงได้ข้าวพันธุ์ดีคือกข18นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านกับ คลิปดีๆ มีสาระนะครับ แนะนำพันธุ์ข้าวนะครับ ให้ท่านรู้จักบางสายพันธุ์ก็อาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับ ห่างหายไปจากท้องนานะครับ หากจะสรรหามาปลูกนะครับ ก็ติดต่อทางกรมการข้าว และศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวนะครับ ที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ